การทุจริตเนี่ย จริงก็ไม่รู้จะแปลจากอะไรดีก็คือเป็นคำแปลของคำว่า corruption นะครับ คือปกติเวลาเราพูดถึง การป้องกันการทุจริตแบบเนี้ย ไปถามใครก็ได้ก็มีคำตอบแบบสำเร็จรูปเลยก็คือก็ ให้มีศีลธรรมสิถ้ามีศีลธรรมก็จะ แก้ไขปัญหาหรือป้องกันการทุจริตได้นะครับ แต่ปัญหาก็คือมันจริงหรือเปล่า แต่การบอกว่ามันจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้เป็นการตั้งคำถามในเชิงประจักษ์คือไม่ได้เป็นการตั้งคำถามว่า ไปศึกษาเชิงสังคมซิว่าถ้าคนมีศีลธรรม มันจะแก้ปัญหาทางทุจริตได้ไหมนะครับแต่คำถามที่ผมตั้งก็คือ เป็นเชิง concept นะครับก็คือ conceptually เนี่ยในเชิง concept เนี่ย ศีลธรรมกับการทุจริตเนี่ยมัน สัมพันธ์กันไหมเพราะคนที่เสนอว่า เราจะแก้ปัญหาหรือป้องกันปัญหาการทุจริตได้เนี่ยมักจะ assume ว่า ก็การทุจริตเป็นการผิดจริยธรรมนี่ นั้นถ้าเราให้คนมีจริยธรรมหรือให้มีศีลธรรมเดี๋ยวจะพูดถึงความหมายนะครับว่าศีลธรรมจริยธรรมอะไรเนี่ยแปลว่าอะไรนะ การทุจริตเนี่ยมันก็เป็นความไร้ศีลธรรม เพราะนั้นถ้าเราทำให้คนมีศีลธรรมก็แก้ปัญหาทุจริตได้ นั่นมันเป็น assumption ใช่ไหมครับ ก็เป็นหน้าที่ของปรัชญาที่จะไปพิจารณาฐานคติหรือ assumption เนี่ย นั้นเราก็ทำงานในเชิง concept ในเชิง concept ก็เช่น ถ้า ภิกษุก็ต้องเป็นผู้ชายในเชิง concept มันไม่ต้องไปออกแบบสอบถามภิกษุว่าท่านเป็นผู้ชายไหมใช่ไหมครับ ถ้าเป็นคนโสดก็ ไม่แต่งงานอ่ะไม่ต้องไปออกแบบสอบถามว่าจริงหรือเปล่าว่าคนโสดไม่แต่งงาน ถ้าเราเกิดผลการวิจัยมาว่าคนโสดในประเทศไทย 60% แต่งงานแล้วมันต้องมีอะไรผิดสักอย่างนะครับเช่น นั่นเขาอ่านภาษาไทยไม่ออกหรืออะไรอย่างเนี้ยแล้วหรือโกหกเมียอยู่อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเชิง concept ว่า ในเชิง concept เนี่ยจริงไหมว่าทุจริตนะมันเป็นการผิดศีลธรรม นะครับ แต่ทีนี้เราก็มาดู คำที่ปวดหัวเล็กน้อยนะไม่เล็กน้อยปวดหัวเยอะๆเลยนะครับก็คือคำว่าศีลธรรมนะก็นิยามไม่เหมือนกัน นะครับอย่างอันนี้ผมพูดในสาขาจริยศาสตร์ จริยศาสตร์ก็มีพี่น้องของมันก็คือ ปรัชญาสังคมปรัชญาการเมืองอันนี้เป็นพี่น้องกัน บางทีจริยศาสตร์กับปรัชญาสังคมมันก็พูดคาบเกี่ยวกันก็เลยแต่งชื่อให้ใหม่เป็นจริยศาสตร์สังคมอะไรทำนองนี้นะครับ เรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยก็อยู่แถวๆนี้เป็นเรื่องของ จริยศาสตร์สังคมนะ คือพอพูดถึงจริยศาสตร์จริยธรรมศีลธรรมคุณธรรมนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่อยคือปัญหาใหญ่คือคนคิดว่าเข้าใจแล้วโดยไม่เข้าใจนะ อย่างถามจริยศาสตร์คืออะไรอ๋อง่ายก็จริยศาสตร์คือศาสตร์ที่ศึกษาจริยะ นี่เป็นวิธีตอบคำถามที่แปลกมากนะเมื่อเช้าผมเลยสงสัยไงเลยถามท่าน วิทยากรว่าเวลาพูดถึง epistemology เนี่ยหมายถึงอะไรนะ เพราะในพุทธศาสตร์เนี่ยมันมี epistemology เนี่ย ถ้าเราแยกศัพท์ได้เราเข้าใจโลก มันแปลกไหมถ้าคุณเอาศัพท์เนี่ยจริยศาสตร์มาแยก แล้วคุณจะเข้าใจในโลกนี้ว่าจริยศาสตร์แปลว่าอะไร ซึ่งไม่จริงอ่ะนะครับ สำหรับผมนะของคนอื่นก็แล้วแต่ นี่ก็เหมือนกันศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมก็คนก็ชอบมา แยกศัพท์นะ แต่เอาเหอะก็บ่นไปอย่างนั้นนะอันนี้ผมก็ลองไปยึดนะครับหนังสือเล่มหนึ่งเป็นคู่มือนี้พระทำเลยนะ เพราะนั้นจะขลังมากนะครับคือหลักธรรมคำสอน ในพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ในเล่มนี้ก็นิยามว่าศีลธรรมนี่กว้างมาก ศีลธรรมเนี่ยไม่รู้จะแปลว่าอะไรก็แปลว่าสิ่งที่ประกอบด้วยจริยธรรมและคุณธรรม นะจริยธรรมก็คือ การกระทำ ทำถูกทำผิด นะครับส่วนคุณธรรม ก็ไปแปลว่าเป็น virtue อ่ะแต่พอ virtue ก็มักนิยามว่าเป็น ความดีงามภายในซึ่งที่จริง virtue ในจริยศาสตร์เนี่ย มันทั้งหมดเลยนะทั้งข้างในข้างนอก ไม่มีใครสามารถมี virtue แล้วมันอยู่ข้างในได้นะนอกจากเป็นมนุษย์ผักหรืออะไรอย่างเนี้ยนะครับ แต่โดยปกติทางจริยศาสตร์เนี่ย virtue มันคือทั้งข้างในข้างนอกงั้นเอาแบบนี้ว่า จริยธรรมเป็นเรื่องของการกระทำนะคุณธรรมเป็นเรื่องของคนอันนี้ผมมองจากกรอบของจริยศาสตร์นะครับมันก็เข้ากันพอดีกับที่พระท่านนิยามก็มีข้อสังเกตอยู่ว่าที่นิยามในเล่มนี้กลับหัวกับ ท่านเจ้าคุณประยุทธ์นะท่านเจ้าคุณประยุทธ์บอก จริยธรรมใหญ่กว่าศีลธรรมเพราะจริยธรรมคือมรรคแปดมรรคแปดก็ศีลสมาธิปัญญา ศีลธรรมเป็นจุดหนึ่งเท่านั้นของจริยธรรม แต่อันนี้ พระกลุ่มนี้ไม่อ่านท่านประยุทธ์ <laughs> ก็เป็น ศีลธรรมใหญ่กว่าไม่เป็นไรนะเอายังไงก็ได้นะครับ นั้นศีลธรรมคืออะไรก็คือ การกระทำที่ถูกหรือว่าคนที่ดีเอาง่ายๆคุณธรรมคือคนนะครับ ซึ่งที่จริงสองอันนี้ก็มีปัญหาในการ แสดงความสัมพันธ์นะว่าเอ๊ะแล้วการกระทำที่ถูกกับคนที่ดีมันเกี่ยวกันยังไง แต่ผมคงไม่ไปพูดถึงตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เวลาพูดถึงศีลธรรมเนี่ยก็จะกว้างดีก็ มึนๆไปนะว่ามันหมายถึงการกระทำหรือหมายถึงคนนะครับนะแต่มันก็ทำนองนี้ก็คือถูกผิดดีเลวนั่นเอง ทีนี้มาถึงคำว่าทุจริตมั่งทุจริตเนี่ยก็เป็นคำว่าคอร์รัปชันนะครับ คือทุจริตเนี่ยที่จริงรากของมันมาจากไม่รู้อ่ะถ้าเป็นตะวันตกเขาก็โม้ว่าเป็นของคริสต์นะแต่จริงๆมันเป็นของคริสต์หรือเปล่าไม่รู้นะทุจริตนี่ก็เหมือนกับคำว่าเน่าอ่ะ สิ่งหนึ่งจะเน่าได้คือมันต้องไม่เน่ามาก่อนใช่ไหมครับไม่มีอะไรเกิดมาเน่าเลยเพราะนั้นทุจริตคือสภาพที่เสื่อมไปจากความดี นะถ้าเราเชื่อในคริสตศาสนาหรือศาสนาที่มีพระเจ้าก็คือพระเจ้าสร้างทุกอย่างมาดีแล้ว แต่สิ่งต่างๆมันก็เสื่อมไปมันก็คอร์รัปไปเพราะนั้นคอร์รัปเนี่ย ก็เลยเป็นคู่กับคำว่าวิปริตวิปริตก็คือพระเจ้าสร้างให้สิ่งนี้มีเป้าหมายที่ดีตามธรรมชาติแบบนี้แต่พอถ้ามันไม่ดำเนินตามเป้าหมายนี้มันก็วิปริต คอร์รัปก็คือมีสิ่งที่ดีแล้วมันก็เสื่อมไปนะครับปกติบอกสิ่งที่ดีนั้นก็คือเป้าหมายที่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็เสื่อมไปจากเป้าหมายนั้นมันเบี่ยงเบนไปจากเป้าหมายนั้นอันนี้คือหัวใจเลยนะของ concept เรื่องคอร์รัปชันนะครับแต่พอตอนหลังเนี่ยไม่มีพระเจ้าแล้วนะพระเจ้าไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยบอกว่า เป้าหมายที่ดีอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าตั้ง เราตั้งเองเก่งนะครับคือสมัยนี้ มนุษย์เนี่ยมัน managerialism ใช่ไหมครับ เราสามารถออกจรรยาบรรณเนี่ย มาใช้ได้ เองเลยนะ เพราะฉะนั้น อย่างคล้ายๆออกพระวินัยอ่ะ มันมีวิธีออกแบบ Code of Ethics Code of Conduct มาใช้ในองค์กรได้เองเลยนะครับเราก็ออกมันเองนะไม่ต้อง รอให้พระเจ้ามากระซิบหรือว่า รอให้พระพุทธเจ้ามาบอกอะไรเงี้ยเราก็ออกมันเองเลยก็เหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้เราก็มากำหนดกันเองได้ว่าองค์กรเราเนี่ย จะมีเป้าหมายอะไรที่ดีนะเพราะฉะนั้น เมื่อวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยลักษณะแรกเลยของทุจริต ความทุจริต concept เรื่องทุจริตคือมัน systematic ถ้าไม่มีบริบทองค์กรนะเราทุจริตไม่ได้ อยู่คนเดียวเนี่ยทุจริตไม่ได้เพราะการทุจริตต้องพูดถึงเป้าหมายวงเล็บที่ดีขององค์กร นะครับ และถ้าเราเบี่ยงเบนไปจากเป้าหมายเนี้ย เราถึงทุจริต นะเพราะนั้นมันเป็น systematic มันเป็นระบบ อยู่คนเดียวไม่อยู่ในระบบเนี่ยทุจริตไม่ได้ เพราะนั้นถ้าใครไม่อยากเป็นคนคอร์รัป ก็อย่ามาอยู่ในระบบอะไรเลยนะครับก็คุณก็จะไม่คอร์รัปนะครับ อันต่อไปก็คือคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่มีเนื้อนะ ไม่มีเนื้อหานะครับบอกไม่ได้ว่า อันนี้มันคอร์รัปหรือไม่คอร์รัป เดี๋ยวจะเห็นว่าทำไมนะครับเพราะว่าเนื้อหามันขึ้นกับเป้าหมายที่ตั้ง แล้วองค์กรในโลกนี้มีอะไรมั่ง มีตั้งหลายประเภทนะองค์กรในโลกนี้เพราะนั้นเราจะมาบอกเนื้อหาของว่าอันนี้คือคอร์รัปชันอันนี้ไม่ใช่คอร์รัปชันเนี่ย เป็นไปไม่ได้อะนอกจากเป็นพระเจ้าอะไรเงี้ยรู้ทุกอย่างในโลกถึงจะบอกได้นะครับ และอีกอันหนึ่งคือเป็น derivative ผมก็ไม่รู้จะแปลว่าอะไรนะก็แปลไปเอาคำของเคมีมานะครับ คือว่าเนื้อหาของรูปของคอร์รัปชันเนี่ยมันดึงสาวดึง derive ออกมาจากเป้าหมายนั่นเองแต่ในชีวิตจริงอ่ะ เป้าหมายขององค์กรเนี่ยเรามักจะคิดว่าเรารู้อยู่แล้วอ่ะนะส่วนใหญ่ จะแปลออกมาเป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติในองค์กรนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นมหาลัยก็ได้มหาลัยเนี่ยเป้าหมายคืออะไรเช่นเป้าหมายก็คือ ด้านหนึ่งคือมาตรฐานทางการศึกษาใช่ไหมครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าผมขายปริญญา นะ ก็เบี่ยงเบนไปจากเป้าหมายการศึกษาอันนี้แปลว่าผมคอร์รัป ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดอันนี้คือองค์กรที่เป็นมหาลัย แต่ถ้าเกิดองค์กรของผมคือ ยากุซ่า เป้าหมายของผมคืออะไรใครไม่จ่ายมันต้องตายคือผมจะรีดเงินคุณให้หมดตัวเนี่ย เพราะนั้นถ้ามีลูกน้องผมเนี่ยไปปล่อยคน ไปปล่อยลูกหนี้ให้หนีไปไม่ฆ่าเขา ลูกน้องคนนี้คอร์รัปชันนะ เพราะนั้นจะเห็นได้ว่า คอร์รัปชันเนี่ยมันขึ้นกับเป้าหมายองค์กรคุณอยู่ในองค์กรแบบไหนล่ะ คุณก็จะตัดสินใจเรื่องคอร์รัปชันแบบนั้นได้นะครับ นะ คราวนี้เริ่มจะเห็นเค้าลางแล้วใช่ไหมว่าทำไมศีลธรรมกับคอร์รัปชันมันไม่ไปด้วยกันนะ ทีนี้ในวงการก็มีการศึกษาเรื่อง คอร์รัปชันหลายประเภทมากนะครับคอร์รัปชันบางอย่างเนี่ย มันทำง่ายมากเลยคือไม่ทำนะเรียก rent seeking สมมุติเราเป็นอาจารย์เนี้ยเรารับเงินเดือนเต็มเลยนะและแถมเรากู้สหกรณ์เต็มอีกด้วยนะมีอะไรเราก็เบิกหมดเลยนะครับแต่เราไม่ทำงานเลย นี่ก็เป็นคอร์รัปชันประเภทหนึ่ง นะครับมีบางคนไปทำงานข้างนอกอีกนะ แล้วพอเราไปบอกเอ้าทำไมไม่ทำงานข้างในไปทำงานข้างนอกเขาก็บอกนี่ไงไปทำให้มีชื่อเสียงข้างนอกไม่รู้ชื่อเสียงหรือชื่อเสียก็ไม่ทราบนะครับนี่ก็เป็นคอร์รัปชันประเภทหนึ่งคอร์รัปชันมีตั้งหลายประเภท นะแต่มันมีอยู่2ประเภทที่น่าสนใจที่แสดงให้เห็นถึง ช่องว่างนะครับระหว่าง ทาง concept ระหว่างทุจริตกับคอร์รัปชันกับศีลธรรมนะ อันแรกเขาเรียกว่าชื่อก็เท่ดีนะ Noble Cause Corruption ผมก็แปลมันซะเท่เลยนะ ก็ไม่รู้แปลถูกไหมนะครับทุจริตที่มีเหตุอันประเสริฐนี่มันเป็นยังไงทุจริตที่มีเหตุอันประเสริฐ นะอย่างสมัยก่อนนะที่จริงตอนนี้ก็มีมาเล่าตำรวจเกษียณนะ ผม ไม่เอาแล้วกันใกล้ตัวไปเอาสมัยก่อนที่นิวยอร์กมันจะมีตำรวจอยู่กลุ่มหนึ่งนะพอออกเวรปุ๊บเขาปิดวิทยุ ใน รถเพราะเขาต้องสื่อสารด้วยวิทยุตลอดใช่ไหมใครไปอยู่ตรงไหนพอออกเวรปุ๊บปิดวิทยุแต่ไม่กลับบ้านไม่กลับสถานี ขับรถนะตลอนตลอนไปนะไปยิงหัว พวกอาชญากรพอพวกเนี้ย เข้าไปศาลก็ปล่อยออกมาอีกนะ ยิงมันซะเลยนะครับ อันนี้มันทุจริตไหมเนี่ยคอร์รัปไหมก็ถือว่าขัดกับเป้าหมายของการเป็นตำรวจนะ แต่เหตุนะมันก็ประเสริฐไม่รู้ในห้องนี้ว่าประเสริฐไหม <laughs> ไปเด็ดหัว อาชญากรน่ะ หรืออีกอย่างก็ได้เดี๋ยวคนหาว่าไปยิงคนไม่ประเสริฐนะ สมมุติผมไปจับโจรได้ หันมาอ้าว โรบินฮูด ผมได้ปล่อย อันนี้ก็เป็นโรบินฮูดน่าจะ noble แล้วนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผมก็ทุจริตนะตำรวจที่จับโจรแล้วปล่อยเนี่ยแต่ปล่อยเพราะว่าอุ๊ยอันนี้เป็นคนดีเหลือเกิน นะหรือไปจับแม่ที่อะไรล่ะ ขโมยของไปให้ลูกกินอย่างเงี้ยแล้วปล่อยไปอันนี้ก็เป็นคอร์รัปชันหมดเลยนะครับ แต่ว่านี่มันเราอยากให้เขาทำนะ เนี่ยมันเป็นการขัดกันว่าเฮ้ยคนทำมันก็ดูจะมีศีลธรรมบางอย่างเช่น รักความยุติธรรมนะใครเลวก็จง หายไปจากโลกนี้นะครับ หรือว่าเฮ้ย คนนี้เป็นคนดีเราต้องปกป้องคนดี แต่คอร์รัปชันอันนี้คือ noble cause corruption ซึ่ง มีชื่อเสียงมากนะคอร์รัปชันในประเภทนี้ในหมู่ตำรวจ ตำรวจนี่จะเผชิญความซับซ้อนในชีวิตเยอะนะครับ หรือคอร์รัปชันอีกประเภทหนึ่งเรียกว่า institutional corruption นะ institutional corruption เนี่ยก็เลสซิกนะนักปรัชญาชื่อเลสซิกนะ ก็อย่างประเทศไทยบอกเนี่ยเอาศาสนาออกไปจากโรงเรียนสอนจริยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยน่ากังวลนะคือคนที่พูดอย่างเงี้ยมันไม่ได้เรียนจริยศาสตร์ยังไงครับ อย่างตอนปี 80 มาเนี่ย คนก็เพิ่งรู้ว่าธุรกิจมันต้องมีจริยธรรม ก็เลยพวกจะเกิดสาขาจริยศาสตร์ธุรกิจก็ไปเชิญแม็กอินไทร์รู้จักใช่ไหมนักปรัชญาใหญ่แม็กอินไทร์ว่ามาสอนจริยศาสตร์หน่อยนะจะได้ทำให้นักธุรกิจมีจริยธรรม แม็กอินไทร์ก็บอกหนีไปนะครับแล้วก็เขียนบทความว่าทำไมการปลูกฝังจริยธรรมด้วยการเรียนจริยศาสตร์เป็นเรื่องที่อันตราย คือคุณต้องมีจริยธรรมก่อนนะถึงไปเรียนจริยศาสตร์ไม่ใช่ไปเรียนจริยศาสตร์เพื่อมีจริยธรรมนะครับ นะสิ่งที่นักจริยศาสตร์บ่นมากก็คือทำไมนักเรียนมาเรียนกับเราแล้วมันไร้จริยธรรม <laughs> นะครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ก็เป็นแต่เป็นการเรียนจริยศาสตร์แบบปรัชญานะ ที่ฮาร์วาร์ดก็เจอปัญหาเนี้ยเขาก็ตั้งศูนย์นะครับเรียกว่า Edmond ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Edmond and Lily Safra นะ Center of Ethics เนี่ยอันนี้ก็คือจะสอนจริยศาสตร์ยังไงไม่ให้คนไร้จริยธรรมนะครับซึ่งเป็นเรื่องซับซ้อนนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอ่ะเพราะนั้นเวลาคนบอกเอาศาสนาออกไปเอาจริยศาสตร์ไปสอนนี่ มันไม่แย่เหรอเนี่ยคนพูดนี่รู้ประวัติของการสอนจริยศาสตร์ไหมเนี่ยนะครับ ก็เลสซิกก็ไปเป็นหัวหน้าศูนย์นี้คือเขาคือ คุณเอ็ดมอนด์กับ ลิลลี่น่าจะเป็นภรรยาบริจาคเงินซะเยอะเลยนะก็ได้ตั้งศูนย์ จริยศาสตร์ขึ้นมาเขาเลยเอาชื่อไปตั้งเป็นชื่อศูนย์เลยนะครับ เลสซิกเนี่ยก็แสดงอิทธิฤทธิ์ว่าเฮ้ยเราไม่กระจอกนะ เราเป็น practical ethics เราไม่กระจอกนะไอ้พวกจริยศาสตร์เชิง theoretical อ่ะ มาดูถูกเรื่อยก็แสดงอิทธิฤทธิ์นะอิทธิฤทธิ์หนึ่งคืออันเนี้ยเขาคิดศัพท์ใหม่ไม่ใช่ศัพท์ concept ใหม่ institutional corruption ขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ใช้กัน ทั่วไปนะ institutional corruption เนี่ยก็เป็นความคิดที่ว่า คนไม่มีศีลธรรม แต่ไม่ทุจริตเป็นยังไงนะยกตัวอย่างเช่นสมมติมหาลัยเนี้ยอธิการก็บอกว่า มหาลัยเราต้องเป้าหมายคือการค้าขาย เพราะนั้นถ้าใครทำให้เด็กตกเนี่ย ไอ้คนนั้นเนี่ย ผิดนะเพราะนั้นเด็กต้องผ่านหมด ใช่ไหมเพราะนั้นผมก็เลยไม่ทำหน้าที่ผมอ่ะผมก็เป็นอาจารย์ที่ไร้จริยธรรมไม่สอน ไม่อ่านวิทยานิพนธ์ลอกมาก็ช่างมันให้มันจบๆไป ผมก็ไม่มีจริยธรรมใช่ไหมแต่ผมไม่ทุจริตผมเป็นคนที่สุจริตมากนะใน มหาวิทยาลัยที่มุ่งให้คนจบๆไปซะค้าขายเนี่ย ก็เป็นกรณีว่า ไม่มีศีลธรรมแต่ไม่ทุจริต นะและอันนี้เป็นความซับซ้อนเพราะว่า institutional corruption เนี่ยไม่เหมือน corruption ส่วนบุคคล corruption ส่วนบุคคลเช่นเป้าหมายมันก็ถูกอยู่แล้วนะเช่นสมมติเป้าหมายคือต้องให้เด็กจบมีคุณภาพแต่ผมก็ ถ้าเด็กคนไหนพาไปเต้นบอลพาไปเตะบอลเคยมีพระมาบ่นเนี่ยอาตมาจบช้าเพราะพาอาจารย์ไปเตะบอลและเที่ยวคาราโอเกะไม่ได้ ถ้าใครพาอาจารย์ไปเตะบอลและเที่ยวคาราโอเกะได้จะจบเร็วเลยนะครับ อันนี้เป็นความทุจริตส่วนบุคคลคืออาจารย์ไม่ทำตามเป้าหมายของสถาบันที่ จะผลิตคนที่มีอะไรล่ะคุณภาพ แต่บางทีสถาบันน่ะตั้งเป้าหมายที่ผิดเองทำให้ คนที่ทำผิด กลายเป็นคนถูก นะครับแล้วเรื่องนี้น่ากลัวมากนะอย่างตอนนี้ ranking บ้า ranking อะไรเงี้ยมหาลัยก็จะให้ทำอะไรบ้าๆบอๆนะ แล้วทำให้คนที่ไม่ทำผิดก็จะทำผิด อันนี้ความน่ากลัวของเช่นถ้าผมไปอยู่ในสถาบันที่บอกว่าต้องให้จบทุกคนอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องไปตรวจงานอะไรหรอกถ้าก่อนหน้านี้ผมเป็นคนตรวจงานเนี่ยแล้วพอผมอยู่ในสถาบันเนี้ยผมก็ไม่ตรวจงานนักศึกษาก็ไม่เห็นผิดเลย ใช่ไหมเห็นเรื่องผิดเป็นเรื่องถูกไปอันนี้เป็นความน่ากลัวของ institutional corruption นะครับ สองอันนี้ก็เป็นกรณีที่ว่า conceptually จริงๆ corruption กับศีลธรรมมันไม่ได้ไปด้วยกัน นะเพราะนั้นถ้าใครบอกว่าจะแก้ปัญหา corruption ด้วยการใช้ศีลธรรมจึง ไม่ต้องไปหาอะไรในโลกเลยนะ เอานั่งคิดอยู่กับบ้านเนี่ยก็รู้ว่า มันไม่ใช่ซะแล้วนะมันไม่ต่างกับการบอกว่า เราจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันด้วยการแจกถุงพลาสติกให้คนคนละใบอย่างเงี้ยคือมันไม่เกี่ยวกันเลยอ่ะนะแต่ว่าถุงพลาสติกกับคอร์รัปชันมันดูช่างห่างไกลกันเหลือเกินใช่ไหม แต่ศีลธรรมกับคอร์รัปชันนี่มันดูใกล้ๆกันนะมันก็เลยหลอกเราได้นะครับ ทีนี้ เราจะใช้ศีลธรรมไปแก้ปัญหาการทุจริตอย่างไรคือถ้าใครอยากดูรายละเอียดก็ไปดูใน พูดอย่างท่านอื่นมั่งนะไปอ่านในวารสาร <laughs> เพราะผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะตัวเองเขียนนะเพราะมันเป็นวิเคราะห์มโนทัศน์มันก็ จะดึงองค์ประกอบออกมาเยอะนะครับนะ ทีนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างจากในหนังสือเล่มตะเกียที่พระเขียนมานะครับนะที่จริงการจะใช้ศีลธรรมไปป้องกันแก้ไขการทุจริตต้องดูอย่างน้อย3สิ่งนั่นก็คือเป้าหมายถูกต้องชอบธรรมไหม แล้วเป้าหมายก็ต้องเอามากำหนดจริยธรรมแล้วจริยธรรมมากำหนดคุณธรรมอีก นะครับ คือในหนังสือที่จำชื่อไม่ได้ไอ้เล่มข้างบนตะเกียนะที่พระเขียนนะระดมพลังเขียนเนี่ย ที่จริงในนั้นน่ะ จะเน้นคุณธรรมเป็นหลัก แต่คุณธรรมเนี่ยอย่างกตัญญูอย่างเงี้ย ผมเป็นสสแล้วผมกตัญญูกับคนที่ให้เงินผมไปซื้อเสียงอ่ะ ผมก็เลย โกงบ้านโกงเมืองเพื่อเอาเงินไปให้ไอ้คนนั้นอย่างเงี้ยผมก็กตัญญูนะนี่แต่มันถูกไหมนะเรื่องนี้อิมานูเอลคานก็พูดไว้ใช่ไหมครับนะ หรือแฟรงค์นาวิลเลียมแฟรงค์นาก็พูดเอาไว้ว่าจริงๆแล้วคุณธรรมอ่ะพูดออกมาเหอะมันไม่มีความหมายหรอกถ้ามันไม่ไป มีพื้นฐานบนจริยธรรมเพราะฉะนั้นกตัญญูฟังเหมือนดีนะ แต่จริงๆถ้าไม่มีจริยธรรมกำกับมันก็ไม่ดีนะครับอันนี้ผมพูดด้วยจิตวิญญาณของ modernism อย่างเต็มที่นะถ้าเป็น postmodern ต้องมาเถียงกันหน่อยนะครับนะ แต่ว่าเอาเหอะพระชอบใช้อย่างเงี้ยกตัญญูอ่ะนะ ก็ยกตัวอย่างนะครับเช่น อันนี้คือเคยไปเถียงกันจริงๆนะแล้วทุกวันนี้เขายังไม่มองหน้าผมเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะนะคือเขาก็ไปเรียนสถาบันแห่งหนึ่งนะแล้วเขาก็ภูมิใจมากว่าเนี่ยเขากตัญญูนะแล้วก็ยังภูมิใจอย่างอื่นอีกคือเขาทำบุญอะไรเงี้ยคือเขาเอาชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาไปใส่ไงผลงานตีพิมพ์ของเขาด้วยแล้วเขาบอกเนี่ยคือกตัญญูนะแล้วอาจารย์ที่ปรึกษาเขาก็เป็นพระด้วยนะเขาเลยรู้สึกว่าเขาได้บุญสูงมากนะครับนะ นี่แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาอาจารย์ผมก็ถามนะแล้วอาจารย์ที่ปรึกษาของคุณทำอะไรมั่งก็บอกไม่ได้ทำอ่ะคือคุณสมบัติความเป็นผู้เขียนไม่ครบ คือถ้าจะเป็นผู้เขียน หนึ่งต้องเขียน คือนี่ผมเถียงหลายที่มากเลยนะว่าเป็นผู้เขียนต้องเขียนเพราะหลายคนเชื่อว่าเป็นผู้เขียนไม่ต้องเขียน นี่ผมก็ไปถามทั้ง บังคลาเทศเนปาลศรีลังกานะเยอรมันญี่ปุ่นนะครับว่า ประเทศคุณคิดว่าเป็นผู้เขียนแล้วไม่ต้องเขียนไหมไม่มีเลยนะมีประเทศเราประเทศเดียวที่คิดว่า เราสามารถมีชื่อเป็นผู้เขียนโดยไม่เขียนได้อันนี้เป็นความอัศจรรย์อย่างหนึ่งที่ผมเจอมานะครับ คือถ้าคุณจะมีชื่อเป็นผู้เขียนงานวิจัยคุณก็ต้องเขียนสิครับ แล้วคุณก็ต้องทำวิจัยแล้วคุณก็ต้อง approve ว่าฉันทำเสร็จแล้วนะครับ คือบางคนบอกว่าไปหลอกเด็กว่าเนี่ย เอาชื่อผมไปใส่เป็นผู้เขียนได้เพราะผมเป็นที่ปรึกษา ไม่รู้มันสรุปไปได้ไงนะจากที่ปรึกษาแล้วสรุปไปเป็นผู้เขียนเนี่ยนะครับแต่ก็ทำกันตอนนี้สายสังคมทำกันเยอะเลยนะครับ นะ คือที่น่ากลัวคืออันนี้มันเป็นนโยบายของสถาบันนั้นเลยอ่ะคือถือว่าอันนี้วิญญาณจิตวิญญาณจริยธรรมวิชาชีพเข้าหน่อยนะคืออันนี้ผิด2ข้อเลยนะข้อ1คือ non maleficent do no harm นะถือว่าเบียดเบียนนะข้อ2ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นักศึกษาเลยนะเนี่ยไปสอนผิดอย่างเงี้ย ผมก็บอกเอ๊ะมหาลัยนี้เป้าหมายมันไม่ชอบธรรมแต่เมื่อคืนทำสไลด์คิดไม่ออกนะ ไอ้มหาลัยนี้มันเป้าหมายอะไรเลยเขียนว่าตกเขียวไปแล้วกันนะครับตกเขียวก็คือเห็นเด็กมานี่น้ำลายไหลเลยนะหาประโยชน์จากเด็กเต็มที่นะครับนะเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าคุณธรรมกตัญญูเนี่ยถ้าไม่ดูขึ้นไปข้างบนนะก็จะเจอเหมือนนักศึกษาคนนี้กตัญญูมากและภูมิใจมากว่า ตัวเอง ทำบุญใหญ่คือเอาชื่ออาจารย์ไปใส่อาจารย์เป็นพระด้วยหารู้ไหมนะอันนั้นนะอาจารย์บาปไปด้วยนะ <laughs> เพราะอาจารย์ก็เอาไปใช้เป็นคุณสมบัติเข้าหลักสูตรด้วยนะอาจารย์ก็ <laughs> บาปไปด้วยนะครับ เพราะนั้นถ้าเราจะให้ใช้กตัญญูถูกก็ต้องยึดขึ้นไป บรรทัดฐานที่ถูกนี่ไงแล้วขึ้นไปสู่เป้าหมายที่ถูกนะ คือทำไมคนที่ทำงานถึง เท่านั้นถึงจะใส่ชื่อได้อันนี้ก็ต้องอธิบายด้วยเหรอเนี่ยนะครับ ทำไมคนไม่ทำงานแล้วไม่ควรใส่ชื่อทำไมต้องมาอธิบายด้วยเหรอนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าสมมุติเราเน้นว่าจะแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันด้วยศีลธรรมแล้วเวลาพูดศีลธรรมก็มาเน้นเนี่ยที่คุณธรรมนะ ก็มีข้อแนะนำสั้นๆเท่านั้นเองว่าก็เนี่ยต้องดูให้หมดเลยเป้าหมาย ถูกต้องชอบธรรมไหมส่วนใหญ่ตัวนี้ดูยาก นะครับ แล้วก็ เป้าหมายที่ถูกต้องชอบธรรมมากำหนดจริยธรรมไหมแล้วค่อยเอาจริยธรรมมากำหนดคุณธรรมนะครับ นะถึงจะใช้ได้ไม่งั้นหนังสือที่บอก หลักศีลธรรมแก้ปัญหาป้องกันปัญหาทุจริตเนี่ยเขียนเล่มเบ้อเร่อเลยแต่ไม่มีประโยชน์เลย อย่าไปบอกคนเขียนนะ คือไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าไม่ได้ทำตามขั้นตอนนี้อย่างนี้จะแต่งอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้นะครับนะ เราก็ไม่สามารถแก้ปัญหา เอาอย่างที่เราต้องการคืออยากจะเอาศีลธรรม มาแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน นะครับอันนี้ก็เป็น ผลวิจัยโดยศูนย์ พุทธอันนี้ก็ได้ งบวิจัยจากศูนย์พุทธนะครับตอนนั้นก็ระลึกความหลังตอนนั้นท่านอาจารย์ปรีชาช้างขวัญยืนก็เป็นผอ.ศูนย์นะครับผมสาเหตุที่ทำเรื่องนี้เพราะผมไปพูดเรื่องคอร์รัปชันนะผมก็บอกว่า ถ้า พระนี่บวชทำไมตอนนั้นเขาพูดเรื่องบวชนะแล้วอาจารย์ปรีชาท่านจะเป็นอย่างนี้ว่า ถ้าใครไปประชุมท่านจะชี้ให้ทุกคนพูด ไม่พร้อมจะพูดก็ต้องพูด ตอนนั้นผมนั่งอยู่ท่านก็ชี้มา ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะก็พูด ก็ผมก็บอกว่าเอ๊ะแล้วพระเนี่ย บวชทำไมนะ ถ้าบวชเพื่อบรรลุธรรมเนี่ย แล้วไปเรียน เอาปริญญาเนี่ย <laughs> มันก็คอร์รัปชันเลย <laughs> พอพูดเสร็จเงยหน้ามาโอ้โหเหลืองทั้งห้องเลยนะครับ ท่านอาจารย์ปรีชาก็บอกว่าเฮ้ย concept คอร์รัปชันมันอย่างนี้เหรอเนี่ย ก็เลยให้ผมมาวิจัยเรื่องนี้แต่ท่านไม่ต้องตกใจนะคือท่านก็ไปตกลงกันว่า ตกลงความเป็นสงฆ์เนี่ยเป้าหมายมันคืออะไรนะครับ แต่ว่าถ้าท่านเถียงกันแล้วเป้าหมายคือบรรลุธรรมอย่างเดียวท่านก็คอร์รัปนะท่าน <laughs> มาเรียนเพื่อไปเรียนเรื่องอื่นที่ไม่มุ่งบรรลุธรรมนะแต่ถ้าบอกองค์กรสงฆ์มีเป้าหมายจุดๆๆมากกว่าเรื่องนี้ก็ไม่คอร์รัป เนี่ยมันก็ขึ้นกับการตีความคัมภีร์นะครับ อันนี้ก็เป็นผลวิจัยเรื่องนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถไปอ่านฉบับเต็มได้ใน ตัววารสารนะครับนะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ